มาดูเรื่อง คดีความกันนิดนึงก็แล้วกันทางด้านของการเมืองนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการโพสต์ Facebook แจ้งข่าวยังสังคมว่าสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันเนี่ยถูกตำรวจบุกเข้ามาเพื่อที่จะทำการตรวจค้นนะคะ เพจ Facebook ของสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันก็แจ้งข่าวว่ามีตำรวจประมาณ30นายนำหมายค้นมาที่สำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันค่ะโดยมีการยึดอุปกรณ์มือถือและคอมพิวเตอร์ของบก.ธนาพลอิ๋วสกุลไปด้วยนะคะ โดย หลังจากนั้นรังสิมันต์โรมก็ออกมาโพสต์ข้อความประณามการกระทำของเจ้าหน้าที่และก็นอกจากนั้นเนี่ย Facebook ของประชาไทยก็มีการรายงานด้วยนะคะว่า มีผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางมาบุกค้นออฟฟิศของกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยหรือว่า DRG ซึ่งขณะนั้นไม่มีคนอยู่แล้วก็ไม่ทราบว่าตำรวจได้เข้าไปตรวจค้นด้วยเหตุผลใดนะคะแล้วก็ได้เดินทางไปที่พักของหนึ่งในนักกิจกรรมของกลุ่ม DRG แสดงหมายจับข้อหามาตรา 116 แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ด้วยขณะเดียวกันชนทิชาแจ้งเร็วหรือว่าลูกเกด แกนนำกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยและแกนนำม็อบราษฎรก็โพสต์ Facebook เช่นเดียวกันนะคะว่าตอนนี้สมาชิก1คนของกลุ่มเนี่ย DRG ถูกตำรวจนำตัวไปปอท.เพื่อดำเนินคดีมาตรา 116 และพรบคอมยังไม่ทราบข้อกล่าวหาว่าเป็นความผิดใดและเป็นเวลาใกล้เคียงกันกับที่สำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันถูกตำรวจ 30 นายบุกเข้าไปยึดทรัพย์สินบางส่วนด้วยค่ะ
ให้ข้อมูลนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมอาจจะไม่คุ้นชื่อกับว่าสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันเนี่ยนะสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันเนี่ยเขาก่อนหน้านี้เขาพิมพ์พวกเป็นวารสารออกเป็นรายเดือนราย3 เดือนต่างๆเนี่ยเนื้อหาแนวการนำเสนอส่วนใหญ่เนี่ย พุ่งเป้าไปที่สถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ
คือบางคนบางฉบับเห็นหน้าปกแล้วตกใจอ่ะ
อืมอืม
นะ คือเราเดินผ่านแล้วโอ้โหเอาอย่างนี้เลยเหรออะไรทำนองนี้นะแล้วก็
อืม
ที่สำคัญก็คือ คนเป็นผู้เป็นบรรณาธิการของสำนักพิมพ์นี้คือธนาพลอิ๋วสกุลเนี่ย เป็นเพื่อนสนิท แนบแน่น กับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
ค่ะ
และธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยก็เป็นผู้สนับสนุนรายสำคัญของสำนักพิมพ์นี้
อืม ค่ะ
นะครับคือสรุปเมื่อวานเนี่ยตำรวจเหมือนกับเขา กระจายไปหลายที่นะ คือจริงๆอาจจะข่าวออกมาโดยไม่รู้ข้อว่าไปทำอะไรยังไงเนี่ยตำรวจก็คงมีนั่นแหละ
มีแหละค่ะ
นะ เอาง่ายๆนะคุณณัฐิยาที่เราเคยตั้งข้อสังเกตพวกแอดมินเพจต่างๆที่เวลามีการชุมนุมและพวกนี้จะบอกไปที่โน่นไปลาดพร้าวไปมาบุญครองไปอันนู้นอันนี้และมีข้อความที่ปลุกระดมอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็เคยตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมตำรวจไม่จัดการกับคนที่เป็นแอดมินนะ
ค่ะ
เพราะคนพวกนี้ซึ่งไม่รู้ว่าใครนะ
พวกนี้คือปลุกระดมเลยล่ะค่ะ
แต่ตำรวจเนี่ยแกะรอยจาก
ค่ะ
ID ก็คงรู้เนี่ยนะก็อาจจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
การทำ ปฏิบัติตามสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ
คือไปอย่างเงี้ยมีหมายศาลแน่ค่ะหมายศาลหมายค้นเนี่ยมีหมดแล้วค่ะเพียงแต่ว่าพอเวลามาสื่อสารกับสังคมก็จะบอกโอ้ไม่รู้โดนอะไรอยู่ดีๆก็มา
นะฮะ ไปทำอะไรมาไม่เห็นมีสาเหตุเลยคืออยู่ๆเขานึกสนุกตำรวจประชุมเราว่างงานดีกว่าหม
เราเดินไปยึดของเขาดีกว่ามันทำไม่ได้
วดไปจับไอ้นี่มาทีสิไม่ได้หรอกนะครับ
มันทำไม่ได้ค่ะแต่ว่ากรณีแบบนี้เนี่ยคือจะเห็นได้ว่าหลายๆคนที่โดนเนี่ยเขาก็เป็นระดับแกนนำนะคือระดับแกนนำของการชุมนุมเนี่ยไม่ต้องกังวลเพราะยังไงเนี่ยมีคนช่วยดูแลเรื่องข้อกฎหมายเรื่องคดีความอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับคนเล็กคนน้อยที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มก้อนแล้วก็เข้าไปร่วมปฏิบัติการกับเขาด้วยเนี่ยกลุ่มนี้ต่างหากที่น่าเห็นใจ
ครับ ฮะ
นะคะ